สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันก็ไปในช่วงบ่ายของมื้อวันที่หนึ่งเดือนมกราคมนะคะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องแอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากอดีตปู่โขงเจียมนะคะมื้อนี้อ่าอดีตปู่โขงเจียมแล้วมีแนวทางมาฝากนะคะซึ่งในคลิปนี้ อดีตปู่โขงเจียมแล้วมีสองคู่นะคะที่ได้มาเป็นโตเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วก็งวดที่ผ่านมานี่แนวทางของอดีตปู่โขงเจียมเล่ากับเขามาเป็นสองหนึ่งหนึ่งสองนะคะแล้วก็แนวทางของอดีตปู่โขงเจียมเขามาติดต่อกันสองงวดแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้อดีตปู่โขงเจียมเราก็เลยโทรมานะคะพ่อแม่พี่น้องเอาแนวทางมื้อนี้นะคะอ่าของอดีตปู่โขงเจียมค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันปู่คะ
อ่าหวัดดีปีใหม่เช่นกันเช่นกันให้มีความสุขความเจริญเด้อ
ค่ะคือกันค่ะปู่
อายุมั่นขวัญยืน
ค่ะโอ้จะเป็นทั่วทั่วมากมื้อนี้พอดีเลยเนาะค่ะมื้อวันที่หนึ่งพอดีเนาะค่ะเนาะ
จังว่ามัน แม่น จังว่าโทรหาดวงเจ้าสองเถื่อมาคือบ่รับน้อวะ
<laughs> ค่ะ
เป็นจะได้เด้ที่ได้ให้โชคเพิ่นได้วะ
ค่ะ
มันเป็นจังซี่นะคืนนี้ พอดีอันสวดมนต์ไหว้พระแล้วของว่าอัน อันนี้เนาะสวนสวดถามปี
จ้า
แต่ว่าปู่ก็นั่งใจจิตอธิษฐานเดาหั่นล่ะวะ
ค่ะ
พอดี ช่วง ที่สองที่สามนี่แหละ
ค่ะ
นี่ไปรับรับ รับแล้วได้นิมิตฝันบานี่อ้าวฝันเห็นบ้านอยู่บ้านกับอยู่เมื่ออยู่บ้านเก่าบ้านหัวย่างอะไรบ้านที่น้องเจ้าไปหาสิละ
เออค่ะ
เออไปเลยเห็นน้องเห็นหมวดน้องนุ่งเห็นเบิดทุกคน
ค่ะ
ปรากฏว่าปูหันขี่รถคันนี่แหละคันที่มันออกดูๆนี่หนึ่งสี่สองนี่แหละ
เออค่ะ
ขี่ไปแหละไปหาสื่อ ปรากฏว่าไปหาสื่อยาสูบ
ค่ะ
สื่อยาสูบสื่อยาซ่องบ่เคยสูบยาซ่องเสือจะได้จะไปเลาะสื่อยาซ่องวะ
ค่ะ
มานี่อวยกลับคืนมามาเฮือนน้องหน้าบ้านน้องอะไรคนหลายหลายก็เจ้าโซเลกันไม่แต่ผู้หญิงก็เจ้าว่าเขาถือลอตเตอรี่เขาว่าพากันตรวจลอตเตอรี่ฉะนั้น
ค่ะ
ก็เลยถามเขาว่าเลขมันออกตัวไหนกันแน่วะปรากฏว่าปูก็ซื้ออะไรแต่มันซื้อตัวไหนก็ บ่ฮู้แต่ว่า
ค่ะ
ในนิมิตว่ามันซื้อเลขน้ำเขาหั่นแหละ
ค่ะ
เขาว่ามันออกไหนวะจ๊ะ
ค่ะ
ออกตัวไหน ออกสามหกกับศูนย์หนึ่งว่าซั่นมันก็บ่ได้บอกได้ว่าตัวใดหลังตัวใดบน
ค่ะ
ได้ยินแต่ว่าซ้ำนั่นง่อย เฮาก็สิไปตรวจเบิ่งก่อนนะว่าเว้ากับเขาหั่นนะ
ค่ะ
เพื่อมานว่าซั่นนะ
ค่ะ
บัดนี้ย่างบัดย่างขึ้นมาบ้านพ่อบัดนี้เฮือนพ่อที่พ่อที่เสียไปแล้วแหละเสียโตไปแล้วละพ่อที่ปู่บอกให้ฟังนั่นแหละ
ค่ะ
เสียตั้งแต่สมัยปู่ยังบวชนั่นละ
ค่ะ
ทำบุญนำเพิ่นอยู่ ย่างมาแหละเห็นเพิ่นนั่งอยู่
ค่ะ
นั่งอยู่ในตารางเฮือน
ค่ะ
ตารางเฮือนเพิ่นเอง เพิ่นนั่งยิ้มอยู่เพิ่นคิดนำลูกอ้อลูกมาอยู่ไกลลูกอยู่มุกดาหารสิวะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามีผู้หนึ่งผู้ชายยังบ่ทันตายดอกเรามันเป็นพี่น้องกันนี่แหละ พ่อใหญ่น้อยซื้อเรา
ค่ะ
พ่อใหญ่น้อยหันนั่งอยู่ในตัง นั่งนั่งอยู่ตังหันหน้าใส่กัน
ค่ะ
ปรากฏว่าปู่นี่ถือมันมันมันเป็นทอนหน้าทอนบักไง
ค่ะ
ว่าบีแบ่งกันเด้อว่าแบ่งกันกับพ่อนะ
ค่ะ
พ่อใหญ่น้อยได้จับเอามันน้ำปูนี่ไปเพิ่นก็หักเครื่องหักแต่ว่ามันเป็น กลมๆนะเป็นถอนกลมเพิ่นไปว่างว่างเพิ่นสิว่างให้ปูแต่ว่ามันบ่ได้ถึงปูนะมันอยู่ไกลกันแน่น้อยหนึ่ง
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นว่างมันเป็นข่อยนะว่างใส่ขี้ดินมันก็กิ้ง
ค่ะ
กิ้งลอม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 ลงไปหาปู อันปูคออันปูมาแล้วปูเราเสียโตไปแหละ
ค่ะ
เราเลยนั่งหัวขวนอยู่อีกอีกอยู่บัดเอ้า ยังอีพอคือหัวเอาเลยแม่วะ เอากินที่เจ้าวะบอกเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นก็จับเอาเพิ่นหัวขวนก็จับเอาวันนี้เลยหูเมื่อ
ค่ะ
เจ้าว่ามาคืนเบิ่งเอ๊ะเพิ่นให้โชคคือว่าจังได้หนองนงบ่ไปใส่บาตรอยู่บ่ก็ติดน้ำนะ
ค่ะ
โทรหาน้องก็บ่ติดวันเสาร์ว่า จักลงวัดจักทำบุญให้พอหรือบ่นะ
ค่ะ
โอ้บ่ติดจะไว้จะได้ดิโทรหาอัน ส่องเบิ่งก็น่าวะ
ค่ะ
จักว่าเพิ่นให้โชคเพิ่นหยังเพิ่นคือให้มาแนวนี้ว่าซั่นเนาะ
ค่ะ
จังว่าปู่มา มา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 พิจารณาตัวนี้อีกได
ค่ะ
ตัวของอัน พ่อใหญ่น้อยครับพ่อปู่นี่นะเราหันตายแล้ว
ค่ะ
เราเสียโตไปโดนแล้วนะ
ค่ะ
คิดว่าเลขนี้มีศูนย์
ค่ะ
บ้านนี้พ่อใหญ่น้อยต้องเป็นหนึ่งนะ ความคิดนั้นเราไปเป็นผู้ชายให้ที่หนึ่ง หนึ่งศูนย์อันศูนย์หกหนึ่งบ่หกหนึ่งศูนย์ที่หน้าหรือว่าหกศูนย์หนึ่งนี่แหละ
เออ
เลขตัวนี้นี่ตัวจับไม่นี่ แต่ว่าตัวเขาบอกให้ฟังหันก็บ่ให้ถิ่มเด้อสามหกกับศูนย์หนึ่งอ่ะ
อันโตที่จับไม่นี่ตัวใดแน่ก็ครับปู่คะ
ตัวนี่จับไม่นี่ปูนี่จับสามตัวเลยนะว่ามันบ่บ่หกศูนย์หนึ่งกับศูนย์หกหนึ่งนี่แหละนี่แหละอยู่นี่นี่แหละ
เออค่ะ
นี่แหละเพราะว่ามันพอปูเสียไปโดนแล้วนะก็คิดว่ามีศูนย์อยู่อยู่แน่นอนแหละ
ค่ะ
แต่ว่ามันสิคือพอหน่อยนี่ที่ตีเป็นหนึ่งแล้วน้ำผู้ชายที่เป็นหกเป็นหยังจังซี่นะ
เออค่ะ
ก็เลยจับเอาเป็นหกศูนย์หนึ่งหรือว่าหกหนึ่งศูนย์หรือศูนย์หกหนึ่งนี่แหละ
ค่ะ
กลับกันเอานะอยู่ในนี้
อืม ค่ะ
แต่ว่าตู้เขาบอกเป็นตู้อันที่ว่าลอตเตอรี่นะเขาตรวจนั่นที่เขาว่าเลขออกแล้วหัน
ค่ะ
ก็จะปาได้สามหกกับศูนย์หนึ่งฮะ
อ๋อ อันสองคู่นี้ได้เป็นโตนะคะนี่
แม่นเขาให้เป็นตัวปลูกเด้นี่ปลูกสั่งให้ลูกเอาลอตเตอรี่มาให้อยู่เดียวนี่แหละเอาศูนย์หนึ่งกับสามหกนี่
ค่ะ
นี่แหละเพราะว่ามันก็ไก่กันมันก็ที่โตไก่ไก่กันตัวเดียวกันนี่แหละครับอันอันโตอันแปรเอาอันตัวใหม่นี่พอหน่อยครับพอของปูนนะ
เออ ค่ะค่ะปู่
เพราะว่ามันเป็นเพราะว่าเราเสียโตก็สิเป็นศูนย์ที่หน้าพอหน่อยสิเป็นหนึ่งเป็นหกนี่นะ
อืม ค่ะ
บอกไงว่าเอาหกหันมามาเสริม
ค่ะ
ก็สิเป็นศูนย์เป็นหกศูนย์หนึ่งหรือจะไหนนี่แหละ
อืม
มันก็สิเป็นมันก็สิเป็นตัวเดียวกันตัวกับอันตัวเขาบอก
ค่ะ
นั่นแหละ
จ้ะ
นี่แหละก็เล่ามังเตือว่าปีใหม่โศกมันเข้ามาบอกว่าจะไหนมันสิเกิดให้อยู่บ่จัก
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นปีใหม่แล้วนะ
แม่นเป็นปีใหม่เป็นพศใหม่แล้วเด้ เปลี่ยนพศใหม่แล้วเด้บัดนี้
แม่นพ่อโตใหม่แล้วพ่อโตใหม่แล้วหั่นละเทื่อเพิ่นเกิดให้อีกเทื่ออานิสงส์มันมาอีกนะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ถ้ามันเข้าน่ะคือมันสิเข้าอยู่เรื่อยๆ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 ได้
ค่ะ
มันเป็นแนวนั้นงวดที่แล้วว่าสองหนึ่งมันออกในใจออกในรถปูอีกได้
อันทะเบียนรถปู่อันตัวใดก่อนคะทะเบียนรถ
อ้าวหนึ่งสี่สองหั่นดิ
อันสี่โตไหมมันมีจักโตคะ
มีสามตัวเท่านั้นได้
หนึ่งสี่สองว่าติคะ
แม่นก็มันออกงวดก่อนกับสองหนึ่งหั่นดิ
เอาวันนี้ปู่ได้ฝันเห็นบ่กะคะอันทะเบียนรถนี่
ฝันฝันว่ารถไถไปตำตำจนแห้งขาดออก
อืม ค่ะ
แต่คิดว่ามันสิออกลาวมันบอกให้มันออกหาหก
ค่ะ
มันออกสองสองไปถึงสันติมันมันออกสองหาหกหาน่ะ
แม่นค่ะ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันสิเป็นไปหอดไทยอยู่บ่ว่าแต่นะฝันคืนก่อนนะฝันอันที่ว่ารถไถกันมาถูเอารถมอเตอร์ไซค์
อืม ค่ะ ก็ลงไว้พร้อมเนาะปู่เนาะหนึ่งสี่สองนี่เนาะค่ะ
แม่นพ่วงไปก็ได้เธอว่าเธอมันหล่นลงมาลุมกับบ่จัก
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันเคยออกอยู่เรื่อยๆนะ
จ้าปู่
เพราะว่ามันก็ออกดูอีหลีอยู่ดอกมันหักบ่ได้ใส่ใจ
ค่ะ
อันแรกก็ให้เขาให้พี่น้องเขาไปเสี่ยงไปอันนี้ลองเบิ่งเสี่ยงโชคเบิ่งเทื่อเขามีโชคมีมานให้เขามีโชคมีมานปีใหม่ต้อนรับปีใหม่นี่นะ
จ้า แม่นอยู่ดอกค่ะปู่
ปู่ก็จะให้เขาได้ทุกคนแหล้วบ่แม่นหยังไดอยากให้เขาได้อยู่
ค่ะ
เพื่อว่าดวงเขาบารมีบุญเขาเกิดเขาบอกว่าไผก็ทำบุญเด้งวดนี้
แม่นค่ะปู่
ไผก็เข้าวัดฟังธรรมอยู่ไผก็สร้างบุญทำทานหลายอยู่อันนี้สงเขาเถื่อมันมาหอดเถื่อมันเกิดให้เขาสินะ
ค่ะ ค่ะปู่
ให้เขาได้นำแน่ปู่ก็
ค่ะ
ดีใจได้เขาได้ปู่ก็เอาเองคือกันแหละวะ
ค่ะ ค่ะปู่
แต่เสียงเบิ่งคือกันล่ะ
ค่ะอ่ะแต่ว่าวังหนึ่งหันปู่ได้อยู่แม่นบ่คะปู่คะ
ได้อยู่
ได้ทะหน้าทะเบียนรถนี่บ่คะหรือว่านำได้นำอันใดคะปู่
ได้ทะเบียนรถสองหนึ่งสามสองก็ได้วันสามสองก็ได้
โอ้ โอ้ค่ะค่ะปู่
วันสามสองหันก็ ย้ายแล้วไปไหว้พระอันนี้ในผู้ได้ทำของเก่าผู้หาสวรรค์
ค่ะ
ก็ได้มาเป็นโตแล้วก็ได้เลขถูกด้วย
อืมค่ะปู่
สามสองมาเขาก็อ่านเบิดเลย
จ้ะ
แล้วไปมือเลขออกแล้วโหลดมาก็มาแล้วก็ซื้อเขาอ่าน
ค่ะ
ได้สามสิบบาทจะว่าโอ้ยเราเสียดายขนาดเรา
<laughs> ค่ะโอ้ใครอยู่ได้สามสิบบาท
โอ้ยเขาเจ้าได้น้ำเนาะ เขาเห็นเขาได้น้ำเท่านั้นแล้วโอ้ยเขาให้บาทสามสี่
อืม โอ้ ค่ะ
โอ้ว่าเพิ่นพระโบซื้อสี่สี่น้ำเขาโกบัดคืนนั่นแต่สี่สามที่ของ ของนั่นเขาบอกเป็นโตสี่สามแล้วก็ฟาดแล้วว่าใส่
เออ
โอ้ยใครจะจักว่ามันสิขึ้นที่ลงวะ
<laughs> ค่ะ
แล้วว่าสี่สามแล้วก็ใส่สี่สามแล้วออกสี่สี่บ้าวะ
ค่ะ
โหดยังวะ
จ้ะปู่
มันเขาเรื่อยอยู่ได้เลยกันเขาเรื่อยอยู่หากบ่ได้ติดตามที่ของโปกะยากนะของเหตุงาน
แม่นๆค่ะปู่
ไปรับจ้างไหนไปรับจ้างคุ้มมือคุ้มมือ
เอาปู่ตอนนี้ปู่ยังอยู่มุกอยู่ติคะ
ไปรับ แมนตัดดอยที่เดียวนี่ว่าที่สร้างบ้านกำลังให้เขาเลยใหม่ให้อยู่
โอ้โอ้ไข้ตัวละค่ะปู่
แมนที่สร้างบ้านมุ้ยบ้านอยู่ที่สร้างบ้านใหม่เขาก็เลื่อยพ่ออะไรแหละ
เออเออโอ้โอ้ไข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 ้ค่ะปู่บัดนี้นะดีแล้วดีแล้วเนาะปู่เนาะ
นั่นแหละ แมนแต่ว่ามันเป็น เออมันเป็นปีใหม่ก็ว่าอยากสร้างบ้านพอได้อยู่
ค่ะค่ะโอ้ดีแล้วล่ะค่ะโอ้ได้ยินข่าวดีแล้วค่ะปู่
เฮ็ดจะได้เฮ็ดเอาตัวมันไม่หมองอยู่
แม่นล่ะค่ะปู่ ไข้อยู่ดอกยังมีกำลังเฮ็ดอยู่เนาะค่ะปู่
เพราะว่า ยังเหมือน
จ้าปู่ขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะเด้อปู่
อ้าวแค่นี้แหละเนาะ
จ้าจ้าปู่ขอบคุณค่ะโชคดีนะคะโชคดียายก็โชคดีพร้อมค่ะ
อ่า โชคดีคือกันเช่นกันสวัสดีปีใหม่อ้าวสวัสดีสวัสดี
สวัสดีปีใหม่ค่ะปู่ค่ะ
อ่าสวัสดีสวัสดี
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะไปพี่น้องคะแนวทางจากอดีตปู่โขงเจียมค่ะพี่น้องแนวทางของอดีตปู่โขงเจียมค่ะมีหกศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่สอง สามหกกับศูนย์หนึ่งนะคะสามหกกับศูนย์หนึ่งนี่ได้เป็นโตนะคะไปพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางนะคะช่วงบ่ายนี้แนวทางจากอดีตปู่โขงเจียมค่ะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้พร้อมค่ะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากอดีตปู่โขงเจียมค่ะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีประมาณนี้นะคะแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี